คุณผู้ชมครับ ผมมีโอกาสได้ทดลองขับ รถไฟฟ้า Wuling Air EV <laughs> ทางบริษัท EV Primus นะครับให้ยืมมาขับ 2 วันนะครับ ก็วันนี้ผมจะลองใช้ชีวิตใน 1 วันทำธุระปะปังขับไปนู่นไปนี่เดี๋ยวจะออกไปกองถ่าย แล้วก็จะลองดูว่าใน 1 วันถ้าเราต้องใช้รถ EV แบบนี้ กับแบตเตอรี่น้อยๆ รถคันเล็กๆ แบบนี้เนี่ยมันจะเพียงพอต่อการใช้งานไหมนะฮะ ตัวนี้คือ Wuling Air EV นะครับ ตัว Long Range เลยนะครับ ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่วิ่งได้ประมาณ 300 กิโลนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราชาร์จ คนที่เขามาส่ง เขาวิ่งมาจากที่ออฟฟิศเขามาส่งที่บ้านผมเหลือ 90 ผมวิ่งจากที่บ้านมาสตูดิโอเหลือ 80 ตอนนี้แบตเหลืออยู่ 80% หน้าจอขึ้นอยู่ประมาณ 260-270 กิโลเมตรที่เหลืออยู่ระยะทางที่วิ่งได้ น่าจะมีคุณผู้ชมบางคนอยากรู้ว่ารถคันเล็กๆแบบนี้เนี่ยมันขับใช้งานได้จริงไหม เพราะว่าดูไซส์รถแล้วเนี่ยมันเล็กมากๆเลยนะครับ แต่เป็นรถที่ทรงสูงนะคุณผู้ชมดูดิ สูงมากสูงเกือบเท่าผมอะแต่ฐานล้อเขาแคบ ตัวรถเขาแคบนะครับ แล้วก็คันเล็ก คนน่าจะสงสัยว่ารถคันเล็กๆอย่างนี้ขับดีไหมขับได้ไหมปลอดภัยพอหรือเปล่า คือกลัวรถมันเล็กมันโคลงนะครับเดี๋ยววันนี้จะทดสอบเรื่องพวกนี้ให้เลย แล้วก็ใน 1 วันที่เราใช้เนี่ยเดี๋ยวผมจะวิ่งไปเซ็นทรัลเวิลด์วิ่งกลับมาลาดพร้าวแล้วก็วิ่งกลับบ้าน ถ้าเราใช้งานประมาณวันหนึ่ง100 กิโลนิดๆแบตเตอรี่จะเพียงพอไหมใช้จริงจะเป็นเท่าไหร่ แล้วก็รถจะน่าใช้แค่ไหนใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมเอาหลักๆแค่นี้เลยรายละเอียดของสเปคนะคุณไปดูช่องอื่นนะฮะพี่ตงพี่เต้ยคุณโค้กยี่พีคุณอะไรเยอะแยะเขาทำไว้เยอะแยะแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะลองแบบใช้งานจริง Wuling Air EV ให้ดูครับ ขึ้นมาลองขับ Wuling Air EV นะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะบอกให้คนที่อยากรู้ว่ารถคันนี้เป็นยังไงนะ คือรถมันสูงมากครับคุณผู้ชมครับ ในบรรดารถเก๋งทั่วๆไปเนี่ยเราสามารถมองเข้าไปในรถเขาได้เลยนะครับ คือรถคันนี้มันสูงมาก สูงขนาดไหนอะสูงระดับเดียวกันกับพวก SUV อะนะฮะ Toyota Cross นี่นั่งแล้วต่ำกว่าเรานะฮะ เราสามารถมองเข้าไปในรถ Toyota Cross ได้สบายๆนะฮะ Ford Ranger สูงระดับเดียวกับเรา ถ้าใครเป็นคนหัวสูงนะครับ อยากจะขับรถ ที่แบบว่าสูงส่งกว่าคนอื่นเนี่ย <laughs> รุ่นนี้เหมาะมาก <laughs> สูงจริงเหมือนขับรถตู้เลย แต่ทำไมไซส์มันเล็กนะ มันย่อมเยานะฮะ และสิ่งแรกที่ผมชอบคือ อัตราเร่ง อัตราเร่งดี ตอนแรกเห็นมอเตอร์เขา 40 แรงม้าเนี่ยคิดว่ามันจะพุ่งไม่ดี นี่พุ่งดีนะครับ เหยียบพุ่งดีมาก แล้วก็ที่ชอบคือคันเร่งครับ ซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยน่าจะเป็นซอฟต์แวร์ที่ลึกล้ำจริงๆ ก็คือเขาสามารถ linear คันเร่งได้ ตอนเราออกตัวจากจุดหยุดนิ่งเนี่ย ใครที่กลัวว่ารถคันเล็กๆแบบนี้แล้วมันจะเหมือนรถกอล์ฟอ่ะ คือแตะคันเร่งแล้วมันพุ่งกระชากอ่ะ ไม่เป็นครับ เขาจะ linear ให้เราออกนุ่มๆเลย เนี่ยเราจะเหยียบออกนุ่มๆ แล้วก็พอรถเริ่มลอยตัวอัตราเร่งก็จะทำงานใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเวลาเราเติมคันเร่งในขณะที่รถวิ่งแล้วเนี่ย มันก็กระตุ้นเลยนะ เติมปุ๊บพุ่งเลย เนี่ยแสดงว่าออกตัว linear ได้ แต่พอใช้งานแล้วการ linear คันเร่งก็น้อยลง แสดงว่าซอฟต์แวร์เขาละเอียดจริง ดีจริง ๆนะครับ แล้วเรื่องที่ 2 ก็คือบางคนกลัวว่า ขับรถคันเล็ก ๆ มันจะโคลงเคลงหรือเปล่า น้ำหนักเบา คันนี้ไม่เบานะครับ คันนี้ 760 ถึงประมาณเกือบเกือบ800 กิโล นะฮะ เพราะว่ามันเป็นรถ EV มันมีแบตเตอรี่อยู่ที่ floor base ที่พื้น เพราะฉะนั้นเวลาวิ่งมันไม่โคลงเคลงครับ มันไม่เหมือนรถที่เป็นรถคันเล็ก ๆ อย่างสมัยก่อนเราขับรถมีล่า อย่างนั้นรถเล็กใช่ไหมฮะ คันนี้ไม่เล็กมีใครมาบีบแตรเนี่ยแล้วทุกคนจะยิ้มหมด ทุกคนจะทักทายเราหมดนะฮะว่ารถน่ารัก <laughs> นะฮะไม่โคลงเคง ทรงตัวนิ่งดีนะฮะพวงมาลัยพวงมาลัยเนี่ยเขาจะทำวิธีแบบว่าทำให้ระยะฟรีมันเยอะหน่อยนี่คุณผู้ชมดูผมวิ่งตรงๆนะ แต่ผมส่ายพวงมาลัยแบบนี้ได้ แสดงว่าระยะฟรีมันเยอะหน่อย มันแก้เรื่องของพวงมาลัยไวไงเพราะรถมันเบาใช่ไหมครับ ถ้ารถเบาแล้วพวงมาลัยไวเนี่ย คนขับจะรู้สึกหวาดเสียวว่าเออเฮ้ย มันดูแบบวูบวาบมันดูไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ย อันนี้ไม่เป็นนะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นทางด่วน เดี๋ยวเราจะวิ่งไปที่ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นทางด่วนให้ดูว่า วิ่งทำความเร็วบนทางด่วนจะเป็นยังไงนะฮะ Easy Pass อยู่นี่แล้ว Easy Pass อยู่นี่แล้ว แต่ไอ้ก้านไฟเลี้ยวเนี่ยยาวไปนิดนึงนะ <laughs> มันทำให้เราหยิบของในช่องเนี่ย แล้วก็หน้าจอที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยบังแอร์ด้วยนะฮะ ปรับตรงแอร์คนขับเนี่ยปรับได้ยากพอสมควรนะฮะ ขึ้นทางด่วนมาแล้ว เดี๋ยวพอมีทางโล่งๆนะครับ เดี๋ยวขอลอง top speed หน่อยนะฮะว่าวิ่งได้แค่ไหน นี่ผมเหยียบสุดเลยนะตอนนี้ ไปแล้วครับ 98 99 100 100 กิโลเมตร 102 103 104 104 สุดแล้วครับ 105 105 105 105 สุด ไม่ไปแล้ว <laughs> ความเร็วสูงสุดทำได้ 105 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าถามว่าเพียงพอไหมกับการใช้งานในเมือง ผมว่าโอเค เร่งแซงได้นะครับทำนู่นทำนี่ได้นะฮะ ข้อเสียอย่างแรกเลยที่เจอ รถคันนี้ เสียงเวลาเปิดไฟเลี้ยวอ่ะ เสียงกระพริบของไฟเลี้ยวไอ้ติ๊ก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 เสียงมันเบามาก มันไม่ได้ยินเลย บางทีเราเปิดไฟเลี้ยวค้างแล้วไอ้ตัวคืนไฟเลี้ยวอ่ะของมันอ่ะก็ไม่ค่อยดีนะครับ ก็จะเจอจุดเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ ตอนนี้เรามีแบตอยู่ 84% นะฮะ คันนี้เป็นตัว long range นะ เหลือระยะทางวิ่งได้อีก 256 กิโลนะครับ ผม ตอนที่เขามาส่งรถเนี่ยเขาชาร์จมาเต็มเลยแต่ผมวิ่งมาจากบ้านวิ่งอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เหลือประมาณ 84% เข้าโค้งดีไหมนี่เดี๋ยวเข้าโค้งให้ดูเลยเราวิ่งประมาณ 80 นะแล้วเราเข้าโค้งบนทางด่วน นะฮะ ได้ ไม่มีปัญหา คือถ้าถามผมนะ รถมันไซส์เล็กนะครับน้ำหนักก็ประมาณนี้การเข้าโค้งเนี่ยแล้วรถตัวรถเขาค่อนข้างสูงแต่ว่า CG ช่วยแบตเตอรี่ให้อยู่ต่ำนิดนึงเนี่ยก็ช่วยให้เข้าโค้งดีได้นะครับอาจจะมีโค้งๆบ้างนะครับอาจจะรู้สึกว่ารถมันโยนบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดาของขนาดรถนะฮะผมว่า รถขนาดนี้ ทำเข้าโค้งได้ขนาดนี้ก็ถือว่า ใช้ได้แล้วนะฮะกับความเร็วขนาดนี้นะฮะถ้าคุณผู้ชมอยากมั่นใจผมเห็นในโซเชียลนะคนที่ซื้อรถ Wuling Air EV คันนี้ไปใช้แล้วอ่ะ บางคนเขาก็ไปเปลี่ยนเป็นล้อ 12 นิ้วหน้ากว้าง 5 นิ้ว แล้วก็ใส่ยางหน้ากว้างขึ้นมานิดนึงสักประมาณ 165 ก็จะช่วยให้เกาะถนนกริบดียิ่งขึ้นนะครับเข้าโค้งมั่นใจยิ่งขึ้นแต่ว่าคุณก็ต้องแลกกับการที่คุณ จะต้องสูญเสียกำลังของมอเตอร์ไปสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่ามอเตอร์มันก็จะกินกำลังเพิ่มขึ้นไป นะครับ นี่ฮะนี่เราผ่านด่าน 2 เดี๋ยวเราจะต้อง 3 ด่านด้วยกันนะฮะลองเร่งขึ้นเนินดูไอ้ได้นี่ขึ้นเนินเล็กๆนะเนินนี้ไม่ชันมากเนินทางด่วน ไอ้ ยืมคำลูกพี่ผมได้ไหมอาจารย์เต้ยนะฮะ ยืมคำพี่เต้ยได้ไหมไม่ขี้เรนะ <laughs> ไอ้อัตราเร่งโอเคนะฮะนุ่มๆขับขึ้นได้สบายๆคือไม่ได้แรงปูดปาดไม่ได้ดึงหวือหวาเหมือนรถ EV ทั่วไปเพราะว่ามอเตอร์เขาแค่40แรงม้าแต่ถ้าเทียบอัตราเร่งเนี่ยผมว่า feeling เหมือนกับคุณขับรถ city car คันเล็กๆพวกเครื่อง 1,200 อย่างนิสสันมาร์ชอะไรเงี้ยนะคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะฮะวิ่งได้สบายขับได้นะฮะไม่อายใคร มันจะมีนิดเดียว คือรถคันนี้มันเป็นรถคันเล็ก เวลาคุณอยู่บนท้องถนนเนี่ยคุณจะกลายเป็นน้องเล็กของคนอื่นเขา มันก็อาจจะเป็นจุดอ่อนของรถคันนี้ที่อาจจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่ารังแกคุณได้ง่ายหน่อย ใครนึกอยากจะเบียดก็จะเบียดเพราะคุณคันเล็กเนาะคุณก็จะมีช่องว่างให้เขาเยอะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฮะรถเนี่ยรถจะเปลี่ยนเลนมาเนี่ยมันจะไม่เกรงใจเรา <laughs> เท่าที่ผมขับมานะสักพักหนึ่งเนี่ยขับมาจากบ้านมาสตูแล้วสตูกำลังออกมาเนี่ย ผมค้นพบว่าถ้าคุณขับรถคันเล็กๆอย่าง Wuling EV นี่นะ คุณต้องจู่โจมก่อน คือคุณต้องอาศัยความคล่องตัวคุณอ่ะคุณจะรอให้คนอื่นมาเบียดคุณเนี่ยคุณเสียเปรียบเพราะคุณคันเล็กแล้วคุณเปิดช่องให้เขาเยอะเขาสามารถเข้ามาเบียดหน้ารถคุณได้ง่ายคุณเสียบคนอื่นก่อนเลยครับคุณบังออกก่อนเลยคุณใช้อัตราเร่งคุณเนี่ยเร่งขึ้นไปบังช่องแล้วออกตัวแล้วเปลี่ยนเลนก่อนนะครับขับอย่างเงี้ยคุณจะไม่รู้สึกกดดันนะครับคือจะไม่มีความรู้สึกว่าแม้คันเล็กนิดเดียวขับแล้วโดนรังแกเนี่ยคันข้างหลังมาเนี่ยผมเปลี่ยนเลนก่อนเลย ผมบี้เขาก่อนเลย ผมเปิดฉากก่อนเลย สรุปคือต้องเข้าห้าวนิดนึง ถึงจะไปรอดนะฮะถึงจะอยู่รอดได้นะครับต้องห้าวสักนิดนึง นะครับโอ้ยบนทางด่วนวิ่งสบายสบายไม่ต้องห่วง รายละเอียดเล็กๆน้อยๆของ Wuling Air EV คันนี้นะครับ พอพวงมาลัยเนี่ยเขาทำระยะฟรีมาเยอะเพื่อให้เราไม่รู้สึกว่ามันไวเกินไปเพราะรถมันเล็กใช่ไหมฮะ การขับมือเดียวเนี่ยเมื่อยนะครับถ้ารถติดๆถ้าคุณต้องโยกเปลี่ยนเลนด้วยมือเดียวเพราะว่าคุณต้องขยับมือเยอะพอสมควร ก็ขับ2มือน่าจะดีกว่ารถคันนี้นะครับแล้วก็เบาะเล็กนี่คุณผู้ชมดูเบาะเล็กมากนี่ผมตัวโตนะผมนั่งเนี่ยไอตัวที่รัดเบลต์เนี่ยนะฮะเบียดก้นผมเลยเบียดสีข้างผมเลย <laughs> เบาะเล็กมากแล้วก็ข้างในรถก็ย่อมเยานะจุ๋มจิ๋มนั่ง2คนก็แน่นๆตึงๆประมาณนี้ แต่ขับ2คนมอเตอร์ยังไม่รู้สึกว่าอืดนะเดี๋ยวลองนั่ง4คนดูพยายามหาทางเดี๋ยวหาสมาชิกมานั่ง เข้าโค้ง พอได้พอได้ใช้คำว่าพอได้ คือมันไม่ถึงกับ เสถียรเหมือนกับรถเก๋งที่มีฐานล้อกว้างกว่านี้ นะฮะแต่ คันนี้ทำได้เท่านี้ด้วยความที่เป็นรถ EV ผมถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับช่วงล่างเป็นยังไงช่วงล่างก็นุ่มนวลดีนะ คือไม่กระแทกปึ้งปั้งไม่โคลงเคลงกระป๋องกระแป๋งเพราะว่าเขามีน้ำหนักของแบต EV เนี่ยช่วยประคองไว้
อืมทักทาย
นะฮะ ทักทายหรือว่าเราเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้หรือเปล่า อัตราเร่งดีนะครับ วิ่งอยู่บนทางด่วนนะครับทำความเร็วก็ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ คันนี้เป็นรถสีขาวแล้วก็เขาจะตกแต่งภายในขาวนะครับพูดถึงวัสดุภายในนิดหนึ่งดีนะครับมันมีพลาสติกเป็นพลาสติกแข็งๆแบบกลอสซี่อย่างเงี้ยแล้วก็พวกนวมด้านข้างประตูเนี่ยนะฮะก็เป็นวัสดุที่แบบว่าดูแน่นหนาดีนะงานประกอบดูดีนะครับถือว่าเป็นรถที่ ให้วัสดุภายในมาค่อนข้างดีแล้วก็ที่นั่งเนี่ย ฝั่งตอนหน้าเนี่ยคนขับเนี่ยที่นั่งสูง คือตัวรถมันสูงไงแล้วที่นั่งมันก็ยกสูงขึ้นมาถ้าใครเคยขับ Honda Freed อ่ะคุณจะบอกว่าคันนี้นั่งแล้วเหมือน Honda Freed เลยคือคุณดูขาผมดิมันสามารถหักลงเป็นมุมฉากเนี้ยได้แล้วก็วางขาสบายๆนะครับ คือคนตัวใหญ่ๆนั่ง2คนด้านหน้าก็สบายนะขนาดรถคันเล็ก จะมีเรื่องเดียวก็คือสิ่งที่เขาน่าจะทำได้ไม่ดีก็คือเรื่องของพวกเสียงยางเสียงลมนะเวลาขึ้นทางด่วนมาเมื่อกี้เนี่ยเราวิ่งเร็วๆเนี่ยวิ่งสัก 70-80 เนี่ยโอ้โหเสียงยางเสียงลมมาเต็ม <laughs> นะฮะน่าจะวัสดุตัวรถเนี่ยมันน่าจะไม่หนามากมันก็เลยไม่สามารถเก็บเสียงจากภายนอกได้นะครับซึ่งอันนี้น่าจะเป็นธรรมชาติของเขาแหละมี auto brake hold นะครับถ้าคุณจอดอยู่ในที่ในจุดหยุดนิ่งเนี่ยนะฮะแล้วคุณปล่อยเนี่ยมันก็นั่นเลยนะฮะนี่ auto brake hold นี่ปล่อยเบรกได้เลยอยู่ในเกียร์ D นะไม่ต้องห่วงเลยนะครับส่วนเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยพอคุณเข้าเกียร์ D ปุ๊บเนี่ยเบรกมือไฟฟ้ายังอยู่นะแต่พอคุณแตะคันเร่งปุ๊บเขาปลดให้เลยนะครับก็ถือว่าดีเลยเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปทำงานในเมืองแล้วเดี๋ยวลองดูว่า เขาจะไปกลับสิ้นเปลืองแบตแค่ไหนครับผม กลับมาแล้วครับ 1 วันกับ Wuling Air EV โอ้โห วันนี้ผมวิ่งจากบ้าน แถวเกษตรมาลาดพร้าว แล้วก็วิ่งจากลาดพร้าวไปเซ็นทรัลเวิลด์นะครับไปทำงาน แล้วก็วิ่งกลับจากเซ็นทรัลเวิลด์ มาถึงตรงลาดพร้าวตรงนี้ เดี๋ยวจะวิ่งกลับต่อไปที่บ้านอีก วันนี้ตอนนี้เราวิ่งไปแล้วทั้งหมด 63 กิโลเมตรนะครับ แบตเตอรี่จากเมื่อเช้าเนี่ยตอนมาถึงตรงนี้ประมาณ 84 นะฮะ เบ็ดเสร็จคือตอนนี้แบตเหลืออยู่ 70% ถ้วนๆเลยครับ เท่ากับว่าเราใช้แบตไปประมาณ 30% วิ่งได้ 60 กิโล จากสเปคของเขาเนี่ยเขาบอกว่าแบต 100% ใช่ไหมวิ่งได้ประมาณ 270 หรือ 300ดูแล้วมันก็ใกล้เคียงนะดูแล้วใกล้เคียงดี คือสงสัยว่าเราขับจากนี่ไปเซ็นทรัลเวิลด์15 กิโลอ่ะแบตหมดไป 6% เองครับ น้อยมาก แล้วขากลับมานี่ก็รถติดมากกว่าเดิมหน่อย หมดไปสักประมาณ 8% ไม่เกินนี้เลย ถือว่า น่าใช้มากๆนะครับ feeling การขับผมสรุปอย่างนี้เลย มันเป็นรถเล็ก ที่ขับได้มั่นคงมากกว่าขนาดตัวเขานะฮะคุณจะไม่มีปัญหาเรื่องขนาดรถที่เล็ก การทรงตัวดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถ EV มีแบตเตอรี่อยู่ที่พื้น มันถ่วงน้ำหนักลงล่างนะครับ ขับได้ความเร็ว ดีพอที่จะใช้งานในเมือง คุณขึ้นทางด่วน คุณวิ่งเป็น100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วสูงสุดเขาได้105 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วถ้าวิ่งรถติดๆในเมือง คุณวิ่ง 70-80 คุณไม่ได้ใช้ความเร็วมากไปกว่านี้ รถคันนี้เหมาะสำหรับในเมืองนะครับ แล้วก็คล่องตัวรถเล็กเลี้ยวง่าย จะมีข้อเสียนิดหน่อยก็คือโดนรังแกง่ายแค่นั้นเองนะครับ มีคนอื่นมาเบียดเราง่าย เพราะว่าเขาเห็นว่าเราเล็ก เขาก็จะบังเราไม่ให้เราไปอะไรเงี้ย ออกจากซอยยากนิดนึง เปลี่ยนเลนจังหวะรถติดๆยากนิดนึง รถไม่ค่อยยกให้นะครับ เพราะว่ารถเรามันเล็ก เขาก็จะนึกในใจเนาะ ไอ้เปียกมึงอย่าออกมา <laughs> อะไรเงี้ย แต่ถ้าเปลี่ยนวิธีขับนิดนึงนะ เป็นแบบผมคือห้าวขึ้นมานิดนึง เราเสียบก่อน เราเปิดก่อน เราดุดันก่อน เราก็อยู่รอดได้บนท้องถนนนี้นะครับ ช่วงล่างดีดีเลย เห็นรถคันเล็กๆอย่างนี้นะครับ โช้คสปริงเขาดึงน้ำหนัก balance อยู่ดีมากนะครับ ถ้าเป็นผมซื้อรถคันนี้มานะครับ ผมจะไปเปลี่ยนเป็นล้อ 12 นิ้วหน้ากว้างหน่อย แล้วก็ใส่ยางสัก 165 นะครับ จะขับดีกว่านี้เข้าโค้งดีกว่านี้ ช่วงขากลับมาเนี่ยผมชินๆแล้วนะ ผมวิ่งตรงช่วงพระราม 9เนี่ยวิ่งมาเจอโค้งกว้างๆเนี่ยนะฮะ ตรงช่วงเลียบทางด่วนเนี่ย ผมโยนมา 80 กว่าๆแล้วก็โยนเข้าโค้ง พอเราชินรถปุ๊บเนี่ยก็ไม่มีปัญหาแล้วนะขับได้ทรงตัวได้ดีเลยนะครับ ก็เป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมเผื่อคุณผู้ชมท่านใดกำลังสนใจ ว่าจะซื้อรถคันนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันดีไหม วิ่งในเมืองวิ่งเช้าเย็นๆไปกับทำงานไปธุระนิดหน่อยเนี่ยแบตเตอรี่ขนาดนี้ผมใช้วันละ 30% เนี่ย วิ่งไปวิ่งมานะอันนี้ถือว่าวิ่งเยอะเลยนะ วันหนึ่ง 60-70 กิโลเนี่ย ก็ ผมอย่างเงี้ย3วันผมชาร์จทีนึงก็ได้ ผมไม่ต้องชาร์จทุกวัน อย่างเงี้ยถือว่าโอเคเลยนะครับ ใครสนใจไปหาลองขับดู แล้วเอาข้อมูลผมไปตัดสินใจดู นี่คือ Wuling Air EV ครับ